กลัวขอบคุณนะที่เธอรักกันนางฟ้าของฉันฉันรักหมดใจ ต่อให้ฟ้าดินสลายก็ยังเป็น บอกเหตุผลดีๆกับฉันสักข้อหนึ่ง เธอพอจะมีบ้างไหม เอ่ยคำพูดที่ทำให้ฉัน
อาจดูร้ายร้ายในตัวผมลายว่าชอบสักลายไปอีกนิดนึงผู้ชาย bad bad แบบไหนที่อยู่ชอบแบบไหนและไม่อันตรายอุบามาใส
แค่อยากให้เธอมีฉันในใจ แต่คงเป็นไปไม่ได้ เพราะฉันแค่คนธรรมดาที่เพ้อถึงเธอตลอดเวลาไม่ว่าจะนอนหรือตื่นมาก็มีแต่เธอทั้งนั้น
A pegada que ela tem, vai novinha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 , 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 novinha.
Know you like it when I'm sucking on them pretty titties. The way you move, girl, you know that you can get it. See, I ain't finna
แล้วเธอกลับมีเขาคนนั้นไม่เกรงใจกันไม่แคร์คนนี้ไม่รู้ทำอย่างนั้นด้วยกันมากี่ทีเธอทำได้ยังไงไม่รู้ ดู
กูถ่าย
อันนี้ตาอะไรหนุมานใช่ปะ
ใช่ใช่อ่ะให้เห็นข้างในเออนี่
อันนี้นะคะ ยาดมตาหนุมานนะคะ ดมแล้วชื่นใจ
ไม่ใช่ยาดมยา
ยาดมนะคะ มาเราจะมาเริ่มดมกันดูนะคะ นี่นะคะ
ตาเหลียกกัดอ่ะ
ดมแล้วสดชื่นนะคะ แนะนำไปซื้อตาม
แสบยัง
โอ้ยดมแล้วขึ้นปอดเลยค่ะ
ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทั้งฟ้าต้องเสียใจและไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปจากที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ และฉันคือคนโชคดี